คลิปนี้จะพูดถึงสิ่งของของเราที่หายไป ตัวอย่างเช่นจะบอกว่าพาสปอร์ตของเราหายในภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
パスポートをなくした。
คำว่า
なくした。
แปลว่าหายหรือสูญหาย ต่อมาหากอยากจะบอกว่ากระเป๋าตังเราหายในภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
財布をなくした。
คำว่า
財布。
แปลว่า กระเป๋าสตางค์